Hello
Yo, what's up, guys?
guys, Hello guys. Hello man, where you need to go?
เฮ้ย ตัวว่า
เฮ้ยลุงดูไอ้ยืน
ไม่ทำอะไรอ่ะ
มา
ฟ้าอะไรอ่ะ
ไม่รู้มัน
No escape.
ในซ้ายในซ้ายในซ้ายเฮ้ย heaven heaven อ๋อ
อุ้ยโอ้มันให้ของ
เฮ้ย heaven โบ heaven heaven
เอ้ย
เอ้ย heaven last in no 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 man no man
Last player standing.
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
Out of charges.
ร้อยพีร้อยพี
แตกแตกหนึ่ง
เก็บสไปก่อน
ไอ้ลุงกูกูปาจับขาให้กูปาจับขาให้ลุงไป
เฮ้ย
Reloading.
เฮ้ยยิง
เฮ้ย
ว้าไม่เข้าใส่วะ duelist เนี่ยไปแพ้นทำไมอ่ะ
ไม่ก็มึงอะ duelist อะ
Spike drop.
I have the spike.
เอาไปดิไปดิไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ให้เดี๋ยว
Don't miss it too much.
อุ้ย
ขาจับขา
กูตาย
จับจับแล้วจับแล้ว
สโมช้า
จับ
แล้วตายอ่ะ
Throwing net.
เฮ้ยโดนกู
My ultimate is ready. Doing a thing.
ธรรมดา
อุ้ยอุ้ยมันด่ากูมันด่ากู
เฮ้ย one market one market ชิวไอ้ชู market ชิวชิว
ไอ้ลุงมันจะมามันจะบายใส่กูไอ้ลุงไอ้ห่านี่มันไม่หยุดเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงดูดิ
ไม่เอาละไม่เอาละไอ้ Sheriff อะไรวะของมึงอะ
อุ้ยมันด่ากู stupid ลุง
ใครด่ามึงอะเดี๋ยวเจอกู
โอเมนเรามาสองเว้ยลุงไม่ต้องกลัวเว้ย
เฮ้ยผมอ่า I'm solo bro Who is that guy?
มึงงั้นเดี๋ยวมึงโดนกูละ
ไอ้โนใจเย็น
โดนกูละ
Later.
ตัวลุงมาดิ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 เอ้ยไอ้ลุงพูดดิ I'm duo with เนี่ย
อ่า I'm duo with him. I'm so good. He's so good. Yeah.
Hello, hello.
อุ้ยฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Where are you from?
Combat is a means to an end.
I'm from อะไรดีวะ
Where are you from?
อ่า I'm I'm from Japan.
Japan?
Yeah.
Oh, we speak to Japan.
Uh, where are you from?
Um, it's my from is South Korea.
โอ้
Yo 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 bro, where where you from again?
มันอยู่เกาหลี
It's South Korea.
Oh, I- I'm from my mom, bro.
Remaining.
พอสามสิบชั้น
My turn. B.
One enemy remaining.
Not so
Oh,
Let's go,
G G.
Guys.
Pack your bags. Tally your kills.
ですかありがありがとうございます。
We're heading home.
ありがとうございます。ありがとうございます。